แสดงพื้นบ้านอีสานนะครับ จากวงโปงลางบัวอุบลครับ อีกหนึ่งชุดที่ภูมิใจนำเสนอครับ ไปเอาไปฟ้อนอยู่ประเพณีชักพระนะครับ ลากพระชักพระที่สุราษฎร์ธานีข้าเจ้ามากหลายมวลหลาย
แมน
ครับบ่เคยเห็นการแต่งกายแบบนี้จากเมืองอุบล พร้อมแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง พร้อมแล้วเด้เนาะ <laughs> หมอลำเมืองอุบลครับ
หมอลำเพลินมาแล้วหมอลำเพลินมาแล้ว
อ้ออันนี้เป็นหมอลำเพลิน อันนี้เป็นหมอลำเพลินนะพี่น้อง
ละพ่อแต่เปิดผ้ากัง แจ้งสว่างสุขำคำเอ้ย มาฟังลำเมืองอุบล ให้มวนยินกันเด้อท่าน ให้มวนยิน กันเด้อท่าน เนี่ยห้องเศร้าอยู่กันว่าพ่อเท่าแล้วเท่าแล้วมาลำเพิ่นสากรพ่อเท่าแล้วมาลำเพิ่นสากรเจ้าผู้คำผู้กำกรมาลำฟอนอ่อนละไมเหนือจดไตไผกะสาเมืองอุบลก็มีแต่คนเป็นลำละดวงดังทั้งไทยมีมากมายละหมอร้องหมอลำมีมากมายละหมอร้องหมอลำสืบวัฒนธรรมอีสานให้ดำรง ในแค่ทรงลำทรงประจำเสียงลำสำเนียงอุบลผู้คนลือกองเป็นทำนองจังหวะกล้องจองดีเป็นทำนองจังหวะนี้กล้องจองดีโอขึ้นมาแต่ละทีต้องมีฟ้ามานำลำทางสันผู้ทางเย้ายาวยาวทางสันผู้ทางเย้ายาวยาวกับการเรื่องราวชนบทอีสานแสนสำราญนี่เบิกบานหัวใจแสนสำราญนี่เบิกบานหัวใจเมืองนักปราชญ์นี่นี่สมคำล่ำลือว่าถือเอาไว้นี่เป็นแนวผ้ามวนถือเอาไว้นี่เป็นแนวผ้ามวนศิลปะคนล้วนนี่คนยองยกย่อขอบูชาคุณค่าศิลปินขอบูชาคุณค่าศิลปินผู้กล่อมผืนแผ่นดินผู้หลังลึกสุนทรีเสียงแค่นี้ผู้ดังมาวอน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 นี่วอนละวอนนี่วอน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 นี่วอนละวอนนี่วอนวอนพากันอยู่หมองย้ำมาลำก่อนมวนง มในเขตกำไปท้องถิ่นอุบลในเขตกำไปท้องถิ่นอุบลภูมิปัญญาบรรพชนในส่วนทางลำลองเสียงย่อยองมาพาตื่นเสียงย่อยองมาพาตื่นศิลปินแห่งชาติบ่ลำว่าถิ่นอุบลบุญยิ่งล้นเนี่ยมาพบมาเห็นบุญยิ่งล้นเนี่ยมาพบมาเห็นพระเอกเป็นหมอลำให้ยามนำมาทางนี้นำมาทางนี้ทางนี้มาทางนี้ แม่ทูลหัวดอกบัวแห่งเมืองอุบล งามแท้แลแล้วลงมนเมืองอุบลแห่งนี้ไฟฝัน
ว้าวอีลีบอนอชายรูปหล่อเชียยาปากหวานแรกแรกได้กินดังลาเกียรติแน่นอนยามกินน้ำตา
เชื่อเถิดนะสัญญาไว้ด้วยศักดิ์ศรีจะรักแต่น้องคนดีทั้งชีวีที่ปรารถนา
โอ้หนุ่มเธอวังหินสาวรินอ่อนสอนวาจาโอ้วอนแม่พูดเจ้าค่ะหากคนมาหลอกจงหนี ไกล
ฮักจริงดอกไอ้จังเว้าหวังแต่งเจ้าดอกหญ้าสามไว้
อย่าตีแถลงลมลอยยันใจไอจีบสาวเรื่อยไป
บ่หลอกดอกเด้อขวัญใจฝากรักไว้แต่น้องนางเดียวฝากรักไว้แต่น้องนางเดียว เกี่ยวดอกคูณไก่มูลสวนทุนเธองามลายไอ้ลงละเมอคิดถึงเธอตั้งตาแลเลี้ยว
โอ้คนอีหยังเป็นตาสั่งแน่แท้นักเจียว คักน้องคนเดียวโอ้คนงามตามพูนมาขอ
ยกปากงามแท้กลมเกลียวเป็นใจเดียว
ยก งามแท้กลมเกลียวมาเป็นใจเดียว สาว
เป็นยังไง ในความรู้สึกมาแสดงเป็นยังไงอันนี้น้องใหม่ได้กับปีหนึ่งครับ
ครับตื่นเต้นอยู่ครับ
ดีมากเลยค่ะว่า เออ ดีมากเลยค่ะ พี่น้ำปูครับ พี่น้ำปู
พี่น้ำปูครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมมาจากอุบลผมหนาวมากเลยครับ ผมต้องการความอบอุ่นจากพี่น้ำปูครับ
โอ้ยน่าจะแม่ ไม่ให้ความอบอุ่นเขาแม่เอ้ยไอ้น้ำปู มากอดเขาทั้งหนาพี่ก็ได้ตัว โอ
โอ้ยสุดย้อดหลาย
ย
เป็นแบบทีมงานวัฒนธรรมก็เสียงปรบมือสดๆนะครับ
งดงามมากค่ะ
และก็พี่สาว เสื้อเหลืองน้ำคาฟอนเบิร์ดสุเพงขอเสียงปรบมือนะครับ
เพิ่นเบิงโป่งล่างเป็นนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะทีมงานพี่น้ำปุงนะคะ
มวลเสือนน้ำกัน แมนครับ ครับ แล้วก็ทุกท่านเลย
งดงาม ทุกท่านนะคะอ่อนซ่อนงดงาม
อัน ประชาสัมพันธ์วัด
ประชาสัมพันธ์วัดวา
เพิ่นนำหาคนมาสั่น
น้ำหมาโค